นั่นแหละ
อืมเราเราได้เงินขายมันโดด เราไปหาซื้อแนวอันแซ่บๆมาเฮ็ดกินเนาะ
พอเราว่าว่าโทษลูกชายเราว่าเฮ็ดให้กินได้เราเฒ่าอ้วนก็เฮ็ดให้กินก็ได้บ่มีลูกชายก็ญาติว่ามันบ่แซ่บแล้ว
เห็นบ่ลูกสาวเฮ็ดให้กินเมื่อนั้นเค็มมาติ
ลูกสาวเราเฮ็ดเค็มก็แซ่บว่ะ
จัดจานให้สวยงาม
ให้มันงามกว่าคนเฮ็ดว่ะ
มันจังแซ่บ นี่น้องมีตู้กระดักมีแต่ย่ำกันได้เลยตำแล้วได้เฮ็ดบ้าวให้เราเลย
อี
อืมจักหน่อยอันผู้อัน ผู้อันเพิ่นเสิร์ฟกระต้มเพิ่นสิตกใจนะ โอ้ เพิ่นแม่นอยู่บ่ห่อกระต้ม
อ้าใช้เบิดบ่อย
ว่าแล้วถามผู้กินแล้ว
บ่ใช้เบิดได้ บ่ใช้เบิดได้สิหาหมากพอ
เปิดมาก็เห็นหมักพริกโดดพี่น้องเอ้ย สีหาหมากหมากมันน้อยๆได้หมากคอเดียว
โอ้ยน้อยดักกระเพชรนะฮะให้เบิ่งก่อน
หมากคอเดียว
พริกอาเวนแน่น่ะ
อะไรนะเออ
เถื่ออาวปลูกพอแห้งนะ
<laughs> ที่ว่าเพชรเรียกที่สบายดีเด้อป้าลุงเลยเนาะ
เถาเตี้ย เถาเตี้ยนั่นน่ะก็ใจฮ้อนคือกันเด้
สบายดี เอฟ ซี มันนี่มาหน้ามันนี่มาหน้าคือเก่ามันนี่ มาส่งอันนู้นหน่อยแล้วก็เลยมาข้างหน้าเลย <coughs> กินข้าวแล้วกินนี่พอดีไม่ตู้คนมาแต่ตลาดเพิ่นว่าตำมักอันตำปลาหมึกกับอันนาสินให้กินเพิ่นนะ
จังหน่วยแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอบ่
โอ้ยมันจะเผ็ดแห้ง
มัวแต่ปิดใจปิดใจ
ค่อยกินเผ็ดบ่ค่อยอยากได้อือ
เอาสมพอก็พอ มันสินั่นบอกมันแสบบ่
มันแสบใส่ เป็นนัวจะออกมาใช่นะ
นี่น่ะหน่อยหนึงนะ
อืมเออใช่ชำนั้นนะ
เพราะว่าเอาบริสุทธิ์อยู่เที่ยง ยันขโมยขึ้นเที่ยงละ มาลักยังมาลักมาลักของนัวแล้ว
ขาดบ่ไรดิ
ทำอะไรเด้ <coughs> ใช่ต้วนเอากระเทียม
แม่น อื้อหืออาบน้ำมาไป เกี่ยวไปสั่งงุมๆอยู่แม่นเพิ่นไปนุ่งกางเกง <laughs> ลืมเบิ่ง ไปย่าง
อืมเด่นมาแต่พุ่นบ่
ยังอยู่เลย
เหี่ยวแล้วนะ
ยังบ่ได้เน่าเลย
เหี่ยวซื้อเนาะแล้วกันนะ
อืม มันบ่ได้เน่าง่ายเลย
เออหักเลยว่ามันเหี่ยวลงซื้อเนาะ
แม่น
ตัวนี้หมากไงบริสุทธิ์เลยพี่น้อง
มักไง ใส่เบิดนะมักไงนะพอดีแซ่บ
มันอยากออกหวานๆเลย
แม่น แซ่บได้ มันเฮากินนะ
ก็ซื้ออย่างนี้มาใส่
ซื้อแต่มึกกันนะกับเส้นนั่นแหละ
อืมเราเราได้เงินขายมันโดด เราไปหาซื้อแนวอันแซ่บๆมาเฮ็ดกินเนาะ
พอเราว่าว่าโทษลูกชายเราว่าเฮ็ดให้กินได้เราเฒ่าอ้วนก็เฮ็ดให้กินก็ได้บ่มีลูกชายก็ญาติว่ามันบ่แซ่บแล้ว
เห็นบ่ลูกสาวเฮ็ดให้กินเมื่อนั้นเค็มมาติ
ลูกสาวเราเฮ็ดเค็มก็แซ่บบ่
แต่บ่ได้น้อยยังเดียวนะเดียวนะ
แม่นใช้เบิดเลิศมันบ่ได้ชมหรอก
ที่ว่าเพิ่นไปให้สนุกก็บ่ได้โทรพี่น้องเลยเนาะมาก็เฮ็ดกินแล้วก็อ้าวตัวไปให้แล้วบ่ว่ากัน แล้วเฮ็ดกินแล้วแล้วก็นั่นเลย เอ้าเขียงหน่อยเฮาไปใส่
จักแล้ว
โอ้อยู่พุ่น เนี่ยดอก
เจ้าของเอาไปก็ว่า เจ้าของเฮ็ดกินมื้อนี้
ว่าเอาไปใส่สิ
เออเจ้าของเฮ็ดปลาหมึก
เออหมังนาวอันนี้คือดีแต่บ่มีใน
ฮะบ่มีในบ่
ฮะบ่มีในเลยนะ
อืม มีในก็ดีเลย
บ่มีในอ้ามีแต่อันมันเนื้อล้วนๆเลย
น้ำแตกจุกจวกดิ
อืม
มันลายแตกว่ะ
อะไรเตะ
<laughs> มันอยากได้เริ่มหิวแล้วอะ เอาท่านได้กินยังอะ
อุ้ยปลาเด็กพี่น้องซื้อมาใหม่ๆได้นี่
หนึ่งโล
มาเอาบ่วงก่อน
บ่วง ต้มบ่จอ
จองหน่อยเด้
ว่าแต่จะอ่อนประเดก
เค็มอีกได้สิ
เข้มอีกไหม
ใจคือบ่มีตอนบ่ใส่บ่
บ่ใส่ก็ได้
เมียนใส่อันนั้นเอาเนาะ
อืม
อืม บ่ค่อยบ่พอใส่ได้ดอกเงินเค็ม
อืม มันได้ค่อยโคเพีย ค่อยอยากกินข้าวก็พอปานนั้น
อยู่มันบ่ายโมงเลยเนาะ
ค่อยหักอยากตัวนี้ ค่อยอยากตัวนี้ลายกลัว
เบิ่งไปเอาเคียงก่อนพี่น้องเอ้ยเคียงมาหั่นปลาหมึกเข้าก่อน
น้ำตาล น้ำตาลน่ะยังอยู่พุ่นอ่ะ
พอดีเด้อ
ก็ดีแล้วจ้ะ
บ่นั่นบ่มีตู้บ่บ่เอามังหุงใส่บ่
บ่
บ่ใส่มังหุงเนาะ
บ่ทันใส่
ใบกระเทียมพี่น้องไอ้ปลูกสุดนั่นเมื่อเมื่อเมื่ออันเมื่อเช้านี่เห็นแม่ค้าเพิ่นอยู่เด้แม่ค้าบูเพิ่นบอกให้ปลูกอันกระเทียมมา อ้าวว่าบ่ได้ไปเอาผักแล้วบ่ว่ะบ่แล้วเรามาหามาลัดเอาอันอยู่ตลาดบ้านเฮานะ
เออเรามาตลาดบ้านเราเนาะ
มาเอาอันอยู่ตลาดเลยลัดเอาผักอยู่ตลาดนะ อ๋อใบกระเทียมพี่น้องใหญ่เลย
มันใหญ่เลยมันงามเลย
เอามาใส่ตำเนาะจำคือว่ากรณีฉุกเฉินที่แบบว่าบ่มีกระเทียมมาใส่กระแล้วเลยก็ได้ได้เนาะ
แล้วเลยก็ได้แล้วมันหอมอ่ะ
หอมได้พี่น้องหอมอยู่ได้ มีกินอยู่แต่ว่าบ่แห้งคือหัวมันไปได้เนาะ
แมน บ่แห้งช่ำหัว
ใจเบิดได้บ่ปลาหมึกหรือว่าไหน
เออใส่เบิดก็ใส่
กินสองคนเจ้าได้เอาบ่ได้อิ่มเลยนะ
อ่ะเจ้าบ่กินดิ
อิ่มเลย
ช่องก็ช่อง
ชมก็ชม
ยกหมูบ่กินน้ำเนาะ บ่บ่ซ้อนตัวน้อยได้คนมักต้นใหญ่
ตอนไงบ่สิบ่
แม่นทำนั้นแหละเบิ่มโดด คอยกินเต็มปากเต็มคำ
เราสลองได้พี่น้องเราสลองเราเดวเราเดวมันได้เด้ เราเดวมันเนี่ยเราเอาเงินมันเรามาซื้อเนี่ยเราอยาก
หาอยากเนาะ
บ่ได้มาจักบ่เงินขายมันกะ
เรียบร้อย ไปตลาดสองเทื่อเรียบร้อย
โอ้ยเนาะซื้อหยังได้หยังน้ำแน่ล่ะ
ในอันอันนั้นมาช่วยก็ได้ไล่เครื่องปั่นได้ก็ไล่น้ำมันดินใส่รถ
โอ้อันอันนั้นมาละเครื่องปั่นมันเหมือนบ่
แมน
เท่าไหร่เครื่องปั่นมัน
ล้านเป็ดสิบพัน
แปดสิบพัน มันเป็นล้านแปดแสนบ่
ล้านหนึ่ง บ่ล้านแปดสิบพัน
โอ้โอ้ ฮอดล้านพุ่นเนาะมันก็มันก็ถือกัน
เออ
มันก็ถือว่า ยังบ่ฮอดสองพันบาทได้เนาะ
บ่บ่ฮอด
บ่ฮอดพันพันปลายเนาะเกือบนะเนาะเกือบฮอดสองพันบาท
เกือบ เกือบแล้ว
เออมันก็บ่ได้มันแบบว่าชนิดนั้นบ่ได้แม่นนั่นมีจักติดมานำบ่จังว่าบ่ฮอดโอ้จังพอ
บ่ มาก็ใช้รถไถฉบับชนิดตัด มีจักน้ำหนักสองล้านสองแสน
โอ้จังว่าอยู่ มันคือถือแค่ว่าเนาะหั่นฮะก็นึกว่าเออมาเห็นบางคนเพิ่นปั่นน่ะคือจังมีสิเนาะ
สองล้านสองแสน
ทอยแบบสีใหญ่ๆไม่ตัวอยากได้ตอนใหญ่
ทำไง
จัดไป
กินบ่มเต็มปาก เต็มปากมันกินบกคัก
ตำมึกเนาะพี่น้องตำมึกกับอันว่า กับเฮ็ดเค็มมะสิว่าไปได้กับเพิ่นบ่ได้ใส่อันว่าหมักถูไอ้มันบ่ได้ใส่มะฮุงเนาะ
บ่ บ่บ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่มะฮุง บ่อยากให้ตำมันนี่เลยตำทะเล
อืมสิเบิดบ่เฮ้ยบ่ซอยใส่เบิดก็ได้บ
ตัวนี้บ่ซอยใส่กะยาเนาะ
่ แม่นไปไหว้นะโมมันหั่น มันจากเมืองวันบ่ตอ้ม
โอ มันแมงวันตอมเลย บ่ปลาหมึกนี่เพิ่นมากมากได้กินแมงวันน่ะแต่ตัวตัวนี้น่ะงามเลยเฮาซื้อมาเช้าน่ะ
แม่น แม่น
ตัวนี้น่ะมันอยากอันนั้นมันบ่แม่นตัวดำๆนั่นเด้
อืมเอามาเฮ้
บ่บ่ได้ใส่อันนั้นบ่
ใช่
บ่ใส่บ่อันว่า
ใช่หยัง กระปุ่นเด้
กระปุ่นบ่ใส่บ่
ฮะ
บ่ใส่บ่ดูว่าดูว่า
กระปุ่นนะ
อ่าดูว่าสิกลับเอาบ่
กลับเอาก็ไล่ยุบมากลับเอา เนี่ยน่ายุบมากลับเอา
ยวกเอาบ่ เอาสากยวกเอาเนาะ อันนี้นะสิบ่คักแต่บ่เผ็ด
โอ้ย
ใจเฮาน่ะใส่เบิดแล้วนะ
อ่า <laughs>
ใจคนต่ำแล้วบ่แม่นคนกิน
มันกินน่ะสิสิลบเป็ดก่อน
ต้องตามใจลูกค้าได้เนาะ
สิมึงดูหยวกหลายแท้เฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นเค็มข่อยเปื่อยไปแล้วจ้ะ
ใส่บ่นะจับเอาบ่
จับเอาข่อยจับเอา คำเบิ่มบ่ เป็นอิ่ม
อืม
ดีบ่ บ่เผ็ดบ่ ดีแล้วเผื่อนะ
นัวละนัวละ ไปละ อืม
ใช่พอจะ อ้วน มาเด้อ เนี่ยดับด้อยได้
แต่ว่า
อ้าวเทบึ้ม
เอานี่ใส่ก่อนพี่น้อง จัดจานจัดจาน
จัดจานสวยงาม
จัดจานให้สวยงาม
<laughs> ให้มันงามกว่าคนเฮ็ดว่ะ
มันจังแซ่บ นี่น้องมีตู้กระดักมีแต่ย่ำกันไปเลยตำแล้วได้เฮ็ดบ้าวให้แล้วนะ
<laughs>
อืมตำปลาหมึก
อืม
อ้าว
ข่อยลืมมัน
จัดไป
เอารถดินมาโหยเนาะ
โอ้ยเบิดเลยบ่ แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า
อืม มีแต่ดังแนวเดียวนี่บ่
แมน
อืมบ่ได้เห็ดน้ำข้นๆบ่ได้เห็ดน้ำตวง
แมน มาเด้อมาเด้อข่อยบ่ได้ซ้อแล้วทางนี้ข่อยกินนะได้
เด้ตวด ขึ้นมาเด้อ บ่ได้กิน อ๋อเพิ่นไป
อ้าวไปบายยังดินน่ะนะว่าอยู่เฮ็ดกินอยู่ยังไปบายดินเนาะ <laughs> สร้างเป็นเพราะได้อาหารเจ้าบอกว่ายามมันบ่เบิดเด้
อ่ะ มันบ่เบิด
ตั้งแต่อิ่มเด้
อืมเสร็จแล้วอยู่เนาะ
ตอน แม่น
มามาใกล้ๆมาใกล้ๆดู
ใกล้บ่มๆนี่พี่น้อง
เอาลงมือ
ลงมือ
สองเท้าพี่น้องเอ้ย
น้องเขายังเข่าเดียวเท่านึงยังค่าเฮ็ดยัง
<laughs>
อ้าว
เอากินกินกิน
อ้าวมาเด้อมาเด้อ
จะได้ติดข้าว กินให้ป้าดุ้งมึงยุคทำยังไง
เบิ่งไปกินให้ป้าลุงเบิ่งคำใหญ่ๆป้าลุงอยากมันข่อยโลด ไปกินบ่มเบ้ม
มา กินมึงอยู่ตอนเฮ็ดกับตอนนั้นว่ากินเนี่ยคือกันอยู่ <laughs> ไปขุดมันเมื่อยเมื่อยเป็นอะไร
กับตอนกินบ่อน
ตอนเฮ็ดกับตอนกิน
เบิ่มบั่มบ่
ตอนกินนะคือใช่ตอนเฮ็ดห้องบ่อยากอีก
อืม มาพี่น้องมาอืมแซ่บสุดยอดสุดยอดเลย
มันดีบ่
พอดีเลย
บ่ได้เค็มคือมัน
บ่พอดีเลยเดี๋ยวโป้ให้เลย
มื้อนี้มื้อนี้ระวังเด้อมื้อนี้เพราะว่ามื้อนั้นเป็นบทเรียนแต่ว่า มื้อนี้เราก็ได้ระวัง
มามามาพี่น้อง อ่างแคบเลย อืม
กินกิน อิ่มไหมน้องเอ้ยแม่น้องนนท์อิ่มแล้วพอดีไม่ตู้มา
หมดโจ้ให้เลยกินบ่
ได้ติบข้าวบ่เอาบ่
บ่ขอกินก่อน พอจะลงมาจุบข้าว ข่อยต้องกินนี่อิ่มผลข่อย
กินนี่ดอกก่อนบ่
กินให้ดอกก่อน
กินไว้คือเพิ่นกินน้ำคลิปนี่เนาะ
แม่น น้ำมันสิลงทางนั้นเบิดแต่บังเอ้าเฮ้ย น้ำสิลงทางนี้เบิดบ่
น้ำหน่อยพดบ่ ใส่น้ำได้มันยังบ่นัว
แม่น อืม
ลองแซ่บเลย
พอดีแซ่บเลยเนาะ
กินคนเดียว แซ่บคนเดียว
เอิ้นพี่เอิ้นพ่อแม่พี่น้องป้าลุงแม่กินน้ำ
เดินอยู่ ว่าอย่างมาเด้อมาเด้อป่ะ ข้างในเบิ่มเบิ่มน้ำกัน คนเดียว
อืมจำบ่เผ็ดลูกโดด
พอพอดีค่อย
เผ็ดหลายยันมันเผ็ดท้องเนาะ
บ้านเขากินไปกินมาก็พอดีแซ่บแซ่บเลย
พี่น้องเอ้ยตัดภาพมาอีก บาทนี้ มุกปลาและบาทนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ มุกปลาไว้เพิ่นว่า
สบายดีป้าลุง
โดยคลิปเก่า โดยคลิปเก่าแต่ว่ามาถ่ายมุกปลาให้ป้าลุงเบิ่งแม่ตู้เพิ่นซื้อ มุกไอ้ซื้อปลาหยังปลาพันธุ์บ่
ปลาดุกพัน
ปลาลูกพันธุ์
ติดยา
มามุกพี่น้องเอ้ย อืม
บจางบ่เนาะ
ตรงนะอ้าวมันยังอันนี้
เอาเกลือใส่บ่
ไฟบ่
ควันคุณ
เออ
อย่าบอกด้วยบักเค็ม
ไม่พอเสียดาย <laughs> บอกเฮาแล้วเพิ่น แล้วเพิ่นใจร้ายแล้วเพิ่นเองแหละ
เค็มพอแห้งแล้วที่มาจะกินแซ่บๆดิ
เป็นเพิ่นเองแหละ อืม
ข้างหม้อหนึ่งข้างหม้อกระทะผสมพดอย่าทวดดู
อืม มันรสสวยกันเนาะอันนี้ก็ได้
มันโฉยไปเลย
มันสิบ่ได้ย่างไผ่เอาบ่เนี่ยฮะใบตอง
คือเอามาแต่เหิง
มาจะหึงเอาป้ามันนี่แล้วมันบ่หึงแล้วมันจะบ่น้อย ป้ามันดังค่านี่เนาะ มันใบมันใบอยากออกแข็งๆเลยบ่ตุ
อือ
เบิ่งเบิ่ง
ได้อยู่มันอ่อนแล้ว
อ๋อแล้วบ่เออเปื้อนกับมันทั้งทั้งทั้งนี้เฮาห่อเนาะ
อืม
ตัวนี้
เอาเอามาน่ะสิคือแบบนะเอามัน
เดี๋ยวสิบ่ มาห้องบ่
อืม
เด้อมันหักสิมันสิบ่หัวบ่
บ่เอาห้องมาห้องเอามาไปตองมันอย่างเดียว
อ๋อ ตรงมันบ่ อันโตมันเปื้อนนี่มันอยู่ข้างนอกมันอยู่เนาะ
อืม
นี่เนาะ
ที่ไหนจังมุกคือ
ซอยออกเบิดโดนเนาะใบตองเนาะ
อืมเอามาเบิด
หมอปวดขาแท้
โคตรช่วยด้วยอยู่เลย
บุกปลาดุกก่อนพี่น้อง บ่แสนนี่สิได้มานอนเฮือนหรือบ่ได้มื้อนี้ ตัวเมื่อส่งพอตู้ ตู้โจยค่ำรถนอนพุ่นอีกปะจ๊ะ
เออ
มีตู้สิไปหับลานบ่มื้อนี้
ไป ถึงเมื่อบ้าน
เมื่อบ้านไปหับลานเลยพี่น้อง
อืม
พอดีได้มุกปลาเฮาสุกเนาะ
อืม แม่จังหวัดข้าวอยู่นะพอได้มุกปลาพอเมื่อกิน
มุกปลาเฮาสุก มื้อนี้เราเลยกินแนวแซ่บได้มื้อนี้เราได้เงินมัน เราได้เงินมันเดี๋ยวเราซื้อนั่นอันนี้มาเฮ็ดกิน ไปไปสวนมันรถกินแต่ต้มหน่อไม้ได้เลยที่มีเวลาให้กินดิ
อืม แม่น
มีเวลาไปขายมันแต่ละเทื่อรถ ซื้อมากินน้ำบาทน้ำใดแล้วก็แล้วไปพี่น้องมื้อนี้เรามีเวลาเราซื้อสองอย่างสามอย่างมาเฮ็ดวะ นะ เบิดแล้วมันกับบัดนี้ปีหน้าพุ่นน่ะบัดนี้เนาะ มีมีแต่ว่าไม่เตรียมเฮ็ดควยตูนควยตีนเพิ่นแน่บัดนี้เนาะ
เออ ไปเฮ็ดประตูนไว้แล้วบาด
อันนี้ อันนี้ก็ปาดเอาเนาะ
แม่นเอาเลย
ได้แล้วบ่ไม่อันว่าเสียบมันนะ
ยัง เออ เอาไม้อันนั้นเด้อ
ฮะ
ไม้ลูกชิ้นนี่เด้อ
เออไม่ว่าสิเราให้เอาเฮาอันห้อยเห็นห้อยเอาบ่
แม่คิดห้อยเอา
ให้ไม่ตู้ให้ไม่ตู้มกพี่น้อง กินสีมือไม่ตู้เรื่องมกนี่ยอม บ่เสพได้เรื่องมก
แม่ตู้บาดเข้มบาดเทพอันนี้
ชมได้ใช่เลย
ได้แล้ว
พระอีตูใช้แล้วเนาะ
ได้แล้ว
อ่ะ เลยยาวๆเลย อ๋อเขาโอ้เขาต้องห้องไปนั่นก่อน
แม่มันห้อยมันจังบ่ดุด
ได้อยู่บ่ฮอดอันชีมกเนาะ
เออ
ชีมกก็เฮ็ดมกน้อยเอาได้อยู่แล้วพี่
ได้อยู่
เอาไปวางใส่เลยบ่
เออสิเป็นหยัง
เอาซึ่งใส่แล้วก็วางใส่รถเนาะ
อืม
ตัวนี้แดงอยู่เลย
โอ้ลืมสมเลยเด้
อ่า
เฮ็ดสักหน่อยสิแซ่บหลายเด้อติ
อุตส่าห์ไปเอามาให้อีกนี่
เออ
อุตส่าห์ไปเอามาให้กูดู
ตัวอุตส่าห์ไปเอามาให้
เอาอันนี้ก็ ซึ่งเฮาอยู่พุ่นบ่อยู่นอกพุ่นบ่
คือพอคือจะล่างแล้ว
โอ้อยู่พี่อยู่นอกพี่ อันนี้โยนลงไปแล้วเนาะ
อืมลงไปไม่ได้งัวกิน
โยนให้งัว
ยั่วบ่าเมื่อบ้านนั่นน่ะ
เมื่อเมียนเมื่อใส่บาตรมื่นบ่
บอกเพิ่นเมื่อคือไปไปเฮียนเฮ็ดแตงเก้ไปนะอืม
อ๋อแม่นอยู่เมื่อเมื่ออยู่ แต่ว่า เรามาแวะอยู่เช้าน่ะมาเบิ่งหลานแล้วก่อนไปโรงเรียนอยู่
มา
แม่ได้ยินนะมาอยู่ อ๋อในเฮาเฮาใส่เป็นมุกเอาบ่ใส่เป็นหัวมันนี่เลย
อืม ใส่เป็นเลย
อืม มันมาเฮาสิเป็นคนห้อย
สิบ่แตกบ่นะ
ทองใบอยู่เด้ พอดีมกนะเนาะแบบว่ามันบ่ยังบ่ทันได้ว่าอ่อนคักปานใดเนาะนี่เด้แม่ตุ
อืม
เห็นไหมบ่
อืม ถึง
โอ้ต้องมีแนวสอนก้นเพิ่นพร้อม
เดี๋ยวมันดุดนะมันสั่นพุ่นเนาะ
ขันตัวนั้นเนาะตัวนั้นยาว
ถึงนกใหญ่เลย
มุกใหญ่เนาะ
อืมจะห้อยที่ ถ้าเฮาหยุดมันจะบ่หลุดปุดเด้
ตรงกลางเนาะ
น่ะ
ไป ขนาดมาเสียบสิก็ยังสิบ่ได้บ่เด้อ บ่ว่าสิได้เด้เรากันเนาะ มุกหนึ่งนะอิ่มเลยพี่น้อง
ในข้างนอกอยู่ก็
มุกหนึ่งอิ่มเลยจังหวัดได้อันนั้นอยู่จังได้ฮอตสี่มุกกิโลจังแล้ว
ฮะ เออข่อยเฮ็ดทีมกนี่
สี่มุกเห็ดเห็ดเห็ดพอดีสี่มุก
แม่เพลงให้มันได้ทีมก
หัวแล้วเลยตัวนี้มีแล้ว
หัวแล้วอันอายแล้ว นี่ตัวนี้ใบหัวนี่
มุกละทรงมุกมุกละหัว
อัน
มุกละหัว
มันใบตองน้อยพอดีเลย เนาะ
อืม ตัวนี้ได้ ตัวนี้ยาวก่อนนะ ไปทำกัน พอดีเลยตัวนั้นกับใบตรงอะ
อืม
พอดีเลยอ้าวหมอพุดคักแท้
เจ้านั่นเลย
มา
อืม
อืม
ต้นฉันเขาต้อง อืม อืม
ไปไปห่อกระต้ม ไปห่อกระต้มเราเป็นแต่อายซับ เห็ดบ่งามนะ ห่อได้แต่สี่สามห่อรถเผายาวะ เห็ดบ่งามอายโม จักหน่อยอันผู้อัน ผู้อันเพิ่นเสิร์ฟกระต้มเพิ่นสิตกใจนะ อ๋อ เพิ่นแม่นอยู่บ้าห่อกระต้มนะ นี่ล่ะนี่เลย ของไม่ทูเราก็พี่น้องเอ้ย มุกหนึ่งมันมุกท้าย
สุดท้ายสองคำตอน
ใบตองก็อยากน้อยอยู่เนาะ
อืม
ตัวปลายได้ตัวนั้นเนาะ
อืม
ใบตองกาลมแห้งก็แตกเบิดพี่น้องไอ้ใบตองก็ได้
นี่ตรง
มีตอง
เป็นชีวิตเลย
นี่ได้เอาตัวนี้หุ้มเนาะวะ
เห็นได้เลย ไม่ตรงกับหันได้แล้ว เอาตัวนี้
ต่อวะ
อืม
ต่อก่อนเนาะ
ได้อยู่
ได้วะ
แต่มาเปิดตัดให้มันดู
มันดูที่หัวปลายพี่
ได้ไหม
ได้สี่มุกพอดีพี่น้องเลย
เอาเอาไปข้าง
อ่าเลย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ มุกปลาสุกก็พอดีได้เมื่อ ไปหับอนนท์ ไว้เนาะเวลากันเนาะ <laughs> เอาสาวพี่น้องไอ้คลิปนี้ก็สิได้ลำลาป้าดุ้งไปเด้อเนาะ และพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเลยสบายดีเนาะสบายดีอยู่ดีมีแห้งพี่น้องเลย